แปดห้าเขาเข้าเลยนะ
แปดห้าลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาเยอะ
ก็ตายก็ไอ้ไอ้สิบเก้าสติ
จัดจัด
ตายเลย
ออฟออฟ
ยิงได้ยิงเลยยิงได้ยิงก่อนเลยกดมันเลยตอนไหนตรงไหนมึงยิงมันไปเลยอ่ะ
เขาเขาเล่นสีแคนเราใช่ป่ะ
ไม่ไม่
เขาเล่นบ้างเราเลยแหละบ้าง
เขาเล่นแคนเราเลย
โอเคโอเคจะได้ยิงหมด
ดูบ้างเด็กสัตว์แปดห้านะของเขาหมด
เอ้าเฮ้ย
อิวโก้
ครับผม
ได้วีเอส
แปดห้าเขาดันแล้ว
ไม่ตาย
กดไมค์ออฟ
ได้ป่ะมึงไง
ได้พี่หลุดรีเซนรีพอร์ตอะเอาไปเก็บตามนะ
ตายตาย สองยัดเลยยัดเลยยัดเลย
มันนอนดิสเหรอไอ้บ้า
เออมันนอนดิสแล้วผมยิงไง
โอ้ขอบคุณมากพี่โมงพี่
ตอนเซนรีพอร์ตตัวผมคนหนึ่งอะ
ล็อกกำแพงข่าวหน้าโพสต์ให้หน่อยครับ
เราเลยแหละบ้าง
เราเล่นแคนเราเลย
โอเคโอเคจะได้ยิงหมด
ดูบ้างเด็กสัตว์แปดห้านะของเขาหมด
ตอนไหนสองร้อยอะไรมันอยู่บ้านบนบ้านเอ้ยบนบ้านเลยไม่ตาย
กดไมค์ออฟ
ได้ป่ะมึงไง
โอ้โห เอ พี เอส เหลือสามสิบ
ได้พี่หลุดรีเซนรีพอร์ต
ตายไปดิตายสองยัดเลยยัดเลยยัดเลยดูบ้างเด็กสัตว์แปดห้านะของเขาหมด
โอเคเอาสองร้อยอะไรมันอยู่บ้านเอ้ยบนบ้าน
เลยกูตายว่ะกูเกิดสามแยก
ไม่มีนะบ้านไม่มียิงเข้าบ้านตัวทีเลย
ตายได้ป่ะมึงไง
โอ้โห เอ พี เอส เหลือสามสิบ
ได้พี่หลุดรีเซนรีพอร์ต
ตายไปดิตายสองยัดเลยยัดเลยยัดเลยดูบ้างเด็กสัตว์แปดห้านะของเขาหมด
โอเคเอาสองร้อยอะไรมันอยู่บ้านเอ้ยบนบ้านเลย
กูตายว่ะกูเกิด
เก็บ
เคลียร์หมดแล้ว
ยิงเข้าบ้านตัวทีเลย
เฮ้ยใครอยู่บนป่าวะได้เหี้ยรอช่วยกูด้วยไอ้สัตว์
ผมนี่แหละที่ลงมา
ป่าไหนพี่พี่ปิ๊ก
เคลียร์แล้ว
เก็บของบ้านตัวทีบ้านบ้านสปันไอ้สัตว์
ได้ป่ะ
พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อไอ้
ไอ้ไผ่มึงเห็นกูโดดป้าแปะเขาเนี่ย
ไอ้จิม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไร
ไอ้เหี้ย
เราแต่ชวนไอ้เหี้ยโคกคุยโคกโดนยิงสองร้อยยิงหัวตาย
กูว่ามันทักเฟซกูมาบอก
เคลียร์แล้ว
ตอนแรก
กูตายว่ะกูเกิด
อ๋อไอ้
ไอ้ไผ่มึงเห็นกูโดด
ฮะ
หินสองนี่
ไอ้โคกไอ้โคกมันทักเฟซบอกไอ้กู
เออนี่ไงวินเทอร์เลสโลจิเทค
เออลงหลังคาบ้านตัว
ในโพสมีเอลเอส
ตายแล้วตายแล้ว
ผม
ในโพสมีในโพสมีพี่ปิ๊กมี
มี
ไหน
นี่นี่นี่
ออฟจัดกูไปโพส
ฮะไอ้จิ๊บเฮ้ยปาร์ตี้เราใครตาย
ไอ้ไผ่มึงเห็นกูโดด
ไอ้กูจะไม่ยิงนะกูจะไม่ยิง
ที่เนี่ยบราซิล
เออนี่ไงวินเทอร์เลสโลจิเทค
เออลงหลังคาบ้านตัว
โพสมีเอลเอส
ในโพสเป็นไงในโพสเป็นไง
หมดแล้วหมดแล้ว
แตกหมดแล้ว
เก็บของเดียวไอ้สัตว์
Microphone muted. Muted.
ฮะไอ้จิ๊บเฮ้ยปาร์ตี้เราใครตาย
ไอ้ไผ่มึงเห็นกูโดด
ไอ้กูจะไม่ยิงนะกูจะไม่ยิง
ที่เนี่ย
Microphone activated.
มันมันหมอบลงไปแป๊บนึงเดี๋ยวยิงให้ อุ้ย
พี่โมง
User disconnected from your channel.
ไอ้ ไอ้โค้กมันบอกว่า เวลามันตีกับพันอยู่มัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขอก่อนได้ไหมมันแค้น
ฮะ อะไรนะ
ได้
มันโฮสต์บอกว่าเวลาตี
อ๋อถ้ามันตีกับพันอยู่อย่าเพิ่งลงมาได้ไหม
ห้าสิบบาเลตไอสัตว์
อืมอันนั้นความคิดดี
ค่าเช่าค่าเช่า
มันขอ ที เอส อะ
ค่าเช่าค่าเช่าไอ้แม่
ไอ้ไผ่มันจะมาเอาเราไง
โอ้คนคนเรามีเยอะกว่าเขาเท่านึงอ่ะ
ถึงเวลาเราจะเอาจริงๆเราชนะหมดแหละ
ไอ้ไผ่เดินเถอะปะ
อย่าปากดีใหญ่
ต้องชนะดิไอสัตว์แม่เย็ดไว้ไอสัตว์อาทิตย์ที่แล้วไอ้เฮียหมาหน่อย
ก็ทั้งเซิร์ฟ
ทำไมเมื่อกี้
เราเนี่ย
ไม่ทำอย่างนั้นล่ะออฟ
ทั้งเซิร์ฟเนี่ยเราหมดเลย
ตอนที่โดนฮอปโดนโฮสตอนแรกทำไมมึงไม่ทำแบบนั้นอ่ะ
ทำอะไรกัน
ไม่รู้ว่าที่เนี่ยบาเซอร์เนาะ
ทำไมมึงไม่เอาจริงอ่ะ
เอาจริงแล้วพี่ดำนี่อะไรกับผมอะผมทำอะไรผิดผมขอโทษ ผมขอโทษพี่ดำ
อ๋อไปหมดแล้ว
โอ้ถ้าอยู่ข้างๆนี่จะนั่งเกาไข่เลย
ให้โม่งด่า
User in your channel timed out.
เออ
เอ้ยไอ้แคนพันด่าปาก
ด
ปากดีมากเลยว่ะฮัลโหล
ด่าใคร
มันด่าเรา
ไหนอะ
ยืนอยู่ในพุ่มมันอ่ะดินแดง
มันด่าว่าอะไรอะ
ด่าไอ้ควาย
พิมพ์หรืออะไรวะ
มันพูด
อ๋อไม่มีไม่ได้เปิดไม่อยู่ตรงพุ่มเลย
ในโพสต์มันมีเหรอไอออฟ
User entered your channel.
ไม่
ไม่มี
อ่านดิอ่านดิ
ในโพสต์มันดิดเข้ามาใหม่ไง มันหลุดแล้วมันเข้ามาใหม่ผม
จะฝัดทำไมวะ
เออออฟต้องการสื่อเหรอ
มันทำไมมึงไม่ออฟกันจังเลยวะ
เออ
วันนี้ไอ้ออฟล้มเป็นสัตว์ไอ้แม่เย็ดเบ้าสมควร
มันอยู่ในฟิลอยู่พี่
โย่นะ
พี่โมงไอ้โค้กมันขอร้องเลยวะบอกร้องพี่โมงให้กูหน่อย วันนี้กูขอก่อนพันกูจะจัดสคริปต์มานะ
เฮ้ยพี่บิ๊ก
จะบอกแต่พัน
เราจะไปยิงกับใครอะ
เออแล้วกูจะยิงกับใครล่ะจัดถ้างั้นก็
พี่บิ๊กมีคนด่าพี่ในเซิร์ฟอ่ะ
ด่าใคร
โอ้ยเฮียแคนเดียวกันไงฟินิกไงสัตว์
ใครวะ
เออเออให้มันยิงเถอะมันสู้แคนพันได้ปะล่ะ
ใครวะเนี่ย
คิววิเซนใครตาย
มัน
ลาโล
มันบอกว่าวันนี้ขอก่อน
ไม่มีขอดีด้วย
หนึ่งสองสาม
เอออะงั้นก็ปล่อยให้มันก่อนก็ได้
แต่มันเยอะจริงนะผมเห็นแม่งโถมแม่งโคตรเยอะเลย
เอ้
พี่ไผ่ได้ดีเกียน
ฮะ
มันยังไม่เคยเจอสี่มุมทิศไง
ไปเลยไปเลย
มันไม่รู้หรอก
มันยังไม่เคยเจอแบบเราโดนปาระเบิดตายไอ้แม่เหี้ย
มันยังไม่เคยเจอไง
วันนั้น
เจอเดี๋ยวก็รู้
ไอ้เหี้ยกูนี่ช็อกเลยสัส
ก็บอกว่าเฮียตาพวกกูเล่นจำนวนบ้างอะ
ตายทับกันด้วย
เจอเดี๋ยวเข้าใจยังไงเฮีย
เดี๋ยวนี้เราก้มอยู่นี้
ทะเลหาแต่ดีเอ็กซ์กินนั่นแหละพี่นะโอ้โห
โอ้ยโอ้ยไอ้เฮียตีนกูชา
เก็บทุกอย่างเว้ย
ลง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 
โหลของใครไม่รู้ของกูแล้วกัน
เออก็ทาเลย
ผมยิงมาแล้วพี่ไผ่ไม่ยอมยิงมันอ่ะ
นี่ตายก่อน
เอาเหรอ
ปืดเดียวเลย
เฮ้ยเพื่อนหินหนึ่งยังมีอยู่
เดี๋ยวจัดให้เห็นหนึ่งเดี๋ยวจัดให้
User entered your channel.
คำว่าเฮีย
เฮ้ยเราลองอยู่อย่างนี้นี่เนี่ยแปดสิบสี่คนมันจะกล้าลงมาวะ
โอ้เรามีเกือบเรามีเจ็ดสิบคนได้
หินหนึ่งต้นไม้เออ
พี่บังแค่นี้เจ็ดเจ็ดสิบคนเลยเหรอวะ
มีไม่ถึงมีไม่ถึงแต่ในเทียนมีเจ็ดสิบคน
บังแค่นี้เจ็ดสิบเออไม่ถึงหรอก
ไอ้เหี้ยที่นี่มันมองโกเลียป่ะวะเนี่ย
คนร้อย
ที่นี่บราซิลครับ
อะไรบราซิลเลยมึงบราซิลมีอะไร
มองโกเลีย
User joined your channel.
คือบ้านผมครับ
ใครมึงอยู่เมืองอะไรที่บราซิลอ่ะ
ฮะบ้านเกิด
เออเออกูเกิลในไวเลยเมืองในประเทศบราซิล
เสียดายที่ผมไม่ดำแค่นั้นเอง
โอ้ยหมาบนเขา
เสียดายที่ผมไม่ดำแค่นั้นเอง
เฮ้ยบราซิลคนขาวก็เยอะแยะ
เกี่ยวอะไรกับไม่ดำวะ
ปั๊มยศปั๊มยศ
บราซิลไง
เฮ้ยบราซิลคนขาวก็มี
บราซิลไม่มีคนขาวหรอกเขาจะมีแต่คนสิวแบบว่าเชิงเชิงน้ำผึ้งค้ำๆหน่อยนิดนึง
เขาเรียก
ผิวสีแทนไงพี่
เขาบอกแทน
เออนั่นแหละ
แทนที่จะขาวไอ้แม่เย็ด
พี่ดูกาก้า
มันไม่มีขาวหรอก
ผมใช้ดูอะไร
กาก้าดิ
แล้วมันสีผิวแทนปะล่ะ
อะไร
สีน้ำผึ้งปะล่ะ
ดูดอะไร
ดูดอะไรอ่ะสมชาย
โหลสมชายดูดของเหรอ
อะไร
ไอ้เหี้ยสมชายประจำอ่ะ
สมชายออกดีโห
มายืนดูดเฉย
สมสมชายมันตายมันเข้าชีวิตแท้คืนนะโหล
สมชายสายดูดอีกแล้ว
User joined your channel.
พี่ไพ่ผมตายพี่ไพ่
นี่ก็ตาย
เออก็ตายก็ตายเหมือนกันไงก็เดี๋ยวแบ่งกันไง
เอ็กเนี่ยสิบสามแผ่นอ่ะ
ดูดโอ้ดูดโอ้ดูดกูเลยเอาเอาไปเถอะไอ้เหี้ย
เออ
พี่บิ๊กมีเป่าใหญ่พี่บิ๊กขอเป่าใหญ่ใบดิ
ด่าคุยไอ้เหี้ยกูโคตรเก่าเลยสัตว์คุย
ไอ้เหี้ยคิววีแซดก็ช่วยชีวิตกูไว้ไอ้เหี้ยรูดปื้ดเดียวตายเลยจริงๆว่ะ
พี่ไพ่ขอ
เอาไง
เป่าใหญ่ใบดูขอเป่าใหญ่ใบดิ
มีใบเดียวไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้เล่นสไนไอ้สัตว์สายกูจะไปยิงใครได้อ่ะ
โอ้ซิกก็ซิกกูไอ้เหี้ยยังดูด
กูโดเขามาอีกทีนึงเหมือนกันแหละ
โอ้สมชายเอ็กไปไหนหมดแต่กูน้อยเนี่ยกูสามแผ่น
User left your channel.
พี่ไผ่เอาซิกมาหน่อยพี่ไผ่เอาซิกมาเล่นหน่อย
พี่ไผ่
เอาซิกมาขอหน่อย
โคตรเก่าไอ้เหี้ยเก่านี้ไม่มีก็
หมวกกูหายไปไหนวะหาหมวกแล้วสมชายหมวกให้หน่อยดิ
ผมมีใบเดียวพี่
อ๋อเจอเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยพี่ไผ่เอาเอาแม็กเอาแม็กสองร้อยมาให้แม็กดิ
ไม่มีไม่ได้เก็บแม็กของเราไม่มีมีแม็กสามอันเนี่ย
ไอ้โคกทักมาวะ
ไปเจอเจอนี่เนี่ยแล้วกูจะยิงกับใครล่ะทีนี้ไอ้โค้งที่อยู่โซล่าป่ะไอ้แคนโฮสเหรอโฮส
ไอ้ออมมึงดิ้นแล้วไง
อืม
โอ้หมดเลยสมชายมาทีเดียว
ฮะ
User
เปิดกำลังมันเลยจะไปซ้อมทีมอีกเนี่ย
channel.
หมดเลย
ตกลงไอ้สมชายชื่อเล่นมันชื่อกันใช่ไหม
อืม
เออ
กันดาน
ว้า
อะไร
อีอ่ะมึงต่อยมันตัวตัวใบบิ๊กเอาใบสัตว์
แน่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 ไปหาเรื่องอีกแล้ว
เอาเวลามึงเอาเวลาไอ้สัตว์เอาดีมาเอาเปล่าเออ
ได้ไม่ได้พี่ผมไม่ทำน้อง
อะไร
ผมเดี๋ยวมันไม่มีตัวแทงให้ไง หาเรื่องมันก่อนเดี๋ยวไม่ถูก
ใส่ดวงกับมันปะล่ะไอ้สัตว์ใส่ดวงกับมันเปล่า
เฮียคิดได้ไงวะสัตว์
ไอ้สมชายมึงท้ามันไฟดิ
นางงานนางงาน
ไม่เอาไม่เอา
เอาเปล่าไอ้บิ๊กเอาไก่สมชายเปล่ามึงอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว
พี่น้องมันก็คือน้องอะนะเราไม่เอาดีกว่า
เอาตรงๆเลยเอาหรือไม่เอาแค่นั้นแน่
โอ้พี่คนมันไม่มีเรื่องบาดหมางมึงให้ผมไม่ต่อย
มึงรู้ได้ไงมันบาดหมางมันบอกกูมันจะทิ่มมึงอยู่
สมชายแม่งก็สดอะสุดๆเลย
เอาเอาไงอย่าอย่าเปลี่ยนเรื่องไอ้บิ๊ก
ให้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โค้ไม่เข้ามาทำควยละ
พี่บิ๊กคนละไซส์กัน
มันจะมาขอร้อง
มันอ้วนกว่ากูอย่างนั้น
มันคุยในเฟซแล้ว
มันอ้วนกว่ากูอย่างนั้นอะ
อะไร
เฮ้ยมันขึ้นว่ะไอ้สัตว์หยุดแม่เมียลม
เฮ้ยยี่ป่าหลังโพสมาไงวะโหลกระเป๋ามิลิทารี่เลยเฮ้ยป่าหลังโพสมาไงวะโหล
จะรู้ว่ามึงวะ
ไหนอ่ะ
กระเป๋ามิลิทารี่เลย
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ตัดเลยเขาพูดอยู่ป่าหลังโพสไอ้แม่เย็ด
หลังโพสตรงไหน
ฮัลโหล
ให้กูพูดมาต้นไม้เลยไหมต้นที่สี่สิบห้าไอ้เหี้ยไปหา
แล้วต้นไหนอ่ะ
ต้นที่สี่สิบห้าไง
อยู่ตรงไหนล่ะ
ก็จะไม่รู้เหรอไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลย
ไอ้บิ๊ก
ครับ
อย่าเปลี่ยนเรื่องเอาหรือเปล่า
อะไรอ่ะโดนน้องผมจะไปหาเรื่องเปลี่ยนเรื่องอะไรของพี่เนี่ย
อ่ะไอ้สมชายมันมึงให้กูแคปไปดูว่ามันถามบอกพี่ถามเขาเลยว่าเอาไงกับผมผมไม่สนหรอก
พี่เอาง่ายๆนะผมมีกฎข้ออยู่ข้อหนึ่งสำหรับตัวเองคือผมจะไม่หาเรื่องใครก่อนแค่นั้นเองถ้าไม่มีปัญหาจริงๆอ่ะ
มันมันจะหาเรื่องมึงเลยตอนนี้คือมันถามมึงเลยมึงจะ
กระหายกระหายกระหายเรื่อง
เออ
อะไรกระหายแล้วพี่จะยุอะไรหนาเดี๋ยวมันโมโหใส่ผมอีกที่ป่าพี่ก็ยุมันจังเลย
มึงอายุเท่าไหร่มึงอายุเท่าไหร่อะตอนเนี้ย
เป็นพี่มันสามปีสี่ปี
เป็นพี่เฮียอะไรตัดมึงอายุสิบแปดตอนเนี้ยไอ้เฮียไอ้สมชายบอกกูหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเคอันนั้นก็ได้
มันมันเรียกเนี่ยมันบอกแหละพี่จริงๆแล้วไอ้บิ๊กอะมันอายุแค่สิบแปดนะพี่แต่แต่มันหลอกพี่อย่าไปเชื่อมัน
มึงมึงชนะไปเลยสมชายไอ้สัตว์
ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่หลังโพสอะ
ผมผมไม่อยากจะไอ้นี่มันพี่ท้ามันให้หน่อยว่ากับผมโตตัวป่ะพี่ผมรำคาญมันมากเลยเอ้าอะไรวะ
โพี่เนี่ยแอปพี่พูดแค่เนี้ยมันก็เป็นเรื่องโกหกแล้วเพราะอะไรว่าสมชายคนจริงเขาไม่มีการฝากคนอื่นมาพูดหรอกจะบอกให้โด
สมชายรู้กันนะรู้กันนะเราอะนะ
หรือลูกสมชายบิ๊กหรือลูกสมชาย
ไม่รู้พี่ผมไปดีกว่า
User left your channel.
ได้เย็นแม่เอาเรื่องสงสารทานลบเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนเย็นแม่เดี๋ยวก่อน
พี่บิ๊ก
นะ
เราจ้า
มึงโดน
ต้นไม้เอ้ยต้นไม้ใหญ่
ชาย
ต้นไม้ใหญ่ไอ้มิทลี่
กูบอกมึงตั้งนานแล้วตั้งแต่สิบนาทีที่แล้วเปล่าวะ
ต้องหาต้นเจอเลย
มันหาต้นไม้
มันวิ่งมาหา
จริงๆนะน่ะ
User joined your channel.
โดนยิงขาดแล้วน่ะ
โอดินดินแดง
เฮ้ยหน้าเมืองมา
ไม่รู้ดิไม่รู้อ่ะชัดมึงน่าจะปรับ bitrate น้อย
พี่ไผ่
หรือ bitrate ไม่ไม่ตรงอ่ะ
พี่ไผ่
โอ้ยให้เยอะเกิน
พี่ไผ่หายไปดูดิเขาไปอยู่เดียดอื่นน่ะดูดิดูดิดูดิดูพี่ไผ่ดิ
อ๋อเปล่ามิลลิมิลลิแตกเอ้ยไม่แตก
นั่นน่ะต้นไม้ใหญ่นั่นน่ะ
กินที่ตีเหี้ยตายแล้ว
ตาดำก็เหมือนกันนะตาดำเป็นสายเนี่ย
พี่บิ๊กพี่บิ๊กเอาเอาหมวกอิเล็กตรอนให้หน่อย ไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้กูดินมาแล้วไม่ทันแล้ว
เอาหน่อย
เล่นกล
ก็ผมเล่นสไนด์ก็เอาไว้ก่อน
ขี้เกียจขี้เกียจเขาไปเอาเสียเวลากู
พี่พี่ขออะไรผมผมไม่เคยขี้เกียจนะเว้ย
แหมไอสัตว์ให้พูดอีกทีหนึ่งอะ
เร็ว
พูดอีกทีหนึ่งไอสัตว์
เร็ว
ลีลาลีลายิ่งกว่านี้อีกที่บ่าย
เร็วๆเอาให้หน่อยไม่มีเล่นอ่ะเอาด้วยนะเจอกันอีกหนึ่งพี่ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยใครตายวะ
คนแรกไอสัตว์
F F K J เหรอ
เออ
เอฟสองร้อยป่ะน่ะ
พี่โม่งขอฟาร์มาสก็บอกไว้
พี่บิ๊กอยู่เซิร์ฟฟาร์มไหนวะเจอกันเซิร์ฟหน้านะพี่หนึ่งตอบด้วยทราบแล้วตอบด้วยฮัลโหล
เหี้ยทำไมเซิร์ฟหมดแล้ววะ
โอ้พี่เป๊กพี่เป๊กเพ่
อยู่
ฮอนฮอนฮอนประเทศไทยเราได้แชมป์โลกเหรอปะ
ลงยี่สิบห้าที่หกสิบหกคน
ได้แชมป์โลก
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
User joined
เรามันคิดอยู่ว่าจะเล่นกับใครต่อถ้าเมื่อไอโฮสต์มันขอพัน
แล้วเราจะเล่นกับใคร
เออเราจะยิงใครอ่ะ
แค่นี้แหละเราจะยิงใคร
โอ้พี่โม่งไม่น่าดีเลย
ทำไมกัน
User joined your channel.
โอ้ร้านโล่งลงมาเต็มเลยน่ะ
แล้วให้กูอยู่กับมึงสองคนเนี่ยนะ
พี่โมง
เชิญแกนะครับ
ไอ้โค้มันอยู่ข้างบนนะ
แล้วมันจะเข้ามาทำอะไร
ไม่รู้มันอ๋อ
แสดงเขาไม่อยากเล่นมาก
เล่นด้วยเปล่า
ไม่มันมันมันเล่นด้วยมันจะเอาแคนมันเล่นกับแคนโฮส
ที่อะไรสมชายยังแม่งลูกบอกได้ยัง
อะไรนะ
มึงจะส่งสารท้ารบใช่ไหม
เปล่าเอาออกกันเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวมึงเจอไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอ
เฮ้ยในเมื่อเขาขอแล้วก็ไม่ต้องลงไปหรอกกูเข้าใจความรู้สึกไม่มีใครอยากขอหรอกมันก็แบบนะเออเขาอุตส่าห์ขอปล่อยเถอะกูเข้าใจมึงแค้น
Channel.
แล้วเราจะยิงกับใคร
สามสามมันไงพี่
กับมึงก็ได้ บิ๊ก
User joined your channel.
ผมอีกแล้วอ่ะ
เราไม่ยิงโหดใช่ปะ
ไม่ได้พี่ช่วงนี้ผมต้องเคลียร์สมชายก่อน
พี่ผมได้บอกข้างล่างไงเดี๋ยวว่าจะโหดจะมายิงโหด
เออบอกไม่ต้องมายิงกับมันไอ้เซิร์ฟที่มันบวกกันอยู่
channel.
ไอ้สมชายมึงกับไอ้บิ๊กมึงชวนกันลงไปห้อง ที เอ็ม เอ็กซ์ ไปรำคาญว่ะ
เมื่อไหร่วะแคนพันมันจะรวมมาทั้งหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยอยากเจอตอนนั้นแล้วแล้วแล้วเนี่ย
แคน
อยาก
เขาจะเล่น
ทัวร์นาเมนต์น่ะ แบบร้อยร้อย
แคนพันเขาจะเล่นก็ต่อเมื่อเขาได้เปรียบพี่ คนเท่าเท่ากันหรือเขาหรือเขาน้อยกว่าเขาไม่เล่นหรอก
ฮัลโหลผมต้องไปซ้อมทีมนะครับ
อ่าได้ครับ
หรือไม่ถ้า
ซ้อมนะมีอะไรซ้อมไป
เขาจะเล่นก็หนักเรา
โอ้เจ็บเลยพี่โมง
เลิกซ้อมแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่เคยเห็นมึงซ้อมสักทีอะจิมไอ้เหี้ยเห็นเข้าเทียนนู้นตลอดอะดึกๆเดี๋ยวไปเล่นแต่เซิร์ฟเถื่อนไอ้สัตว์
User left your
มึงไปยุ่งอะไรกับเขาอะ
ก็ผมเล่นเซิร์ฟเดียวกับมันไงอยู่กับมันไง
มึงบอกมันเลยโมงให้เวลาถึงแค่ห้าทุ่มเดี๋ยวต้อง stream บอกมัน
ทุ่มแล้วเนี่ย
แต่สี่ทุ่มแล้วพี่
เออบอกมันให้ห้าทุ่มนะ
เออ
เพราะผมก็ไม่รู้จะไปยิงกับใครมึงก็บอกมันอย่างนี้
เออ
คือก็เอามันเอาตัวมาเล่นด้วยกัน
ไปเล่นเคียววิวไงพี่
แล้วยี่สิบเอ็ดป่ะตอนเนี้ย
ไปลง
ไปยี่สิบเอ็ดนะ
ครับผม
บิ๊ก
หินหนึ่งใช่ไหม
ผมลงที่หนึ่ง
พี่บิ๊กอย่าลืมหมวก
เซิร์ฟยี่สิบเอ็ดอะไรกูหรือไอ้บิ๊ก
บิ๊กบิ๊กผมได้สกาหมด
โอเคโอเค
สามแล้วนะพี่พี่บิ๊ก
โอเคครับ
โอเคโอเค
ครับผม
ไปซื้อของไปซื้อลูกซองมาย่อยกระบอกหนึ่งได้เลย
โอ้โหพี่เงียบกริบเลย
ในโพสต์
อยู่สักแป๊บไหม
มีเงียบได้ไงอ่ะมันเอาเอาทุกแคนที่อยู่ล็อกกี้ไปรวมหมดแล้ว
จริงนะพวก วี พี พวกอันนั้นก็หายไปไหนหมดแล้วล่ะ
เออวีพีน่าจะไปอยู่
เออหาย
มันรวมมาแคนพันแล้วไม่เหรอ
ดาว
ไม่ได้โพสต์หน้าโพสต์ว่ะเงียบชิบหายเลย
แล้วเราจะเล่นโพสไหมพี่
ตอนแรกตอนแรกผมสงสารแคนพันนะจริงๆแล้วอ่ะ
แต่ปากดีไปหน่อยไง
เออแต่ว่าเพิ่งมาปากดีนี่ไงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ตอนรับเด็ดแม็กใช่ไหม
เออแค่นั้นแหละกูออกไปดูดบุหรี่แป๊บเดียวเองอะไรวะโอ้ยสัตว์ตึงเลยเฮีย
เล้ามาเล้าเต็มเลย
โอดินอยู่ไหนฮัลโหล
เซิร์ฟอะไร
ครับในโพนะระวัง
เซิร์ฟ
เจอแล้วหน้า
ยี่สิบหนึ่ง
ไอ้เหี้ยรูปร่างไอ้หัวหน้าแทนมันไม่ใช่อย่างนี้
เอาหมวกมาด้วยนะ
ไม่ว่ากูไม่ได้หล่อแต่รูปร่าง
พี่อย่าพูดอย่างนั้นดิพี่
ครับพี่
ไม่ว่าทำไม
มันเข้าสมชายกับผมนะเว้ย
มึงหน้ามึงยังดี
โอ้
หน้ามึงหน้ามัน โอ้ต้องต้องใส่แว่นแล้วแบบ
ไอ้เหี้ยนั่ง
คิวแซดก๊อตเล่นไปดิ เล่นไปดิคิวแซดก๊อต
เอาพี่ไม่ทันละไอ้เหี้ยนั่นดูดไปแล้ว
สมควร
พี่มันมีอะไรก็
คิวพีเซก๊อตผมดูดได้
โอเค
อ่าดีดีนะเพื่อนไม่เงียบเพื่อนเงียบนะเรียบร้อย
เรียบร้อย
หายไงครับ
ได้
อะไรหายสิครับ
ผมไม่ใช่คน
ไอ้เหี้ย
นะ
ไปนั่งยองๆดูตัวมันนิดหน่อยแม่งรอเต็มเลย
คอมเตอร์โลกถูมัน
อันไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ตั้งโล่ตั้งโล่ตั้งโล่
ไม่มีโล่ครับ
พี่ออฟ
อย่าเล่นเลย
พี่ออฟอย่าพี่
โอ้พี่
กูไม่เล่นกูไม่เล่นอยู่แล้วกูเคยปิวไปสองสามเขาบอกแล้ว
ไปดิเถอะดิเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เนี่ยเหลือบวกสุดท้ายเลยตัว
ลัคกี้ใครก็ได้พี่หัววาง มาดิ อะไรเนี่ย
อย่ายิงมันเดี๋ยวผมเอามีดแทงอย่ายิงมัน
ฮัลโหลคิวคิวแซดก๊อตผมอยู่ที่ใครนะ
พี่บิ๊กอยู่ไหนพี่บิ๊ก
ปืนไม่แรงไอ้เหี้ยเลยเชื่อไหมกูยิงมึงสองนัดเองนะเว้ยยิน
หน้างานหน้างานพี่บิ๊กพี่บิ๊กหน้างานเหรอ
เมื่อกี้กูกำลังจะยิงมันเว้ยสักพักนึงมึงโดดขึ้นมาเว้ย
เฮ้ย
ไม่ได้โดดเลยพี่พี่ข้ออ้างชัดๆผมเดินปกติของผมเลย
ฮัลโหลฮัลโหลคิวแซดก๊อตผมอยู่ที่
พี่บิ๊กเอาหมวกกันหน่อย
อยู่ที่อ่านครับ
อ่านอ่านนิ้วไหนอ่าน
ดูเนี่ยครับมาแล้วมาแล้ว
นี่เหรอใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
เออมาไปที่พอที่เหลือไปหมดเลย
พี่บิ๊ก
นั่นกลมร้อย
ผมว่าเก็บได้แค่อันเดียวแหละ เนี่ยผมเก็บได้แค่เนี้ย
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือเอาแม็กกูด้วยเอา
กูไม่ได้เอามาออฟ
ไม่เป็นไร
แน่
เอาหมวกนี้
นี่ไม่เอามาให้หน่อยวะ
มึงฆ่ากูกูก็ไม่มีให้มึงหรอกจริง
เอาก็ในตู้ไง
กูลืมเอามาไง
โอ้
ก็ล่อนจันไปก่อนแล้วกัน
แต่ถ้าวัดกันสไนแล้วไม่ต้องพูดถึงกู
อะไรชิบหายกูไม่ส่งพัสดุอ่ะมึงอยู่ไปในโพสไอ้เหี้ย
ส่งวัสดุ
เห็นพัสดุ
อย่ามาขวางลำกล้องเลยตาย
โพสไป ธนาคารโอ้ยเหี้ยมึงมึงโง่จังวะไอ้เหี้ยไอ้ปัญญาอ่อน ควาย โพสพ่อธนาคารไอ้ควาย
เฮ้ยใครมีหมวกไหนเอามาให้กูยืมหน่อยดิหมวกไหนอ่ะ
เหี้ย
ใครมีหมวกไหนดอกให้หน่อยอันนึงดิ
เมื่อไหร่จะมาเก็บวะเออเก็บของช้าใช่ไหม
แลกแลกหมวกกันได้ไหม
เฮ้ยผมไม่เห็นของว่ะ
เฮ้ย
พี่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 
มึงอย่าเข้าไปในธนาคารนะเพราะมันแคมป์มันอยู่
พี่พี่ผมได้เซิร์ฟพี่ผมได้เซิร์ฟผมได้เซิร์ฟล็อกกี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บิ๊กผมมอง
ข้างในข้างในเยอะในเมืองในเมือง
แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน
พวกใครพวกใคร
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
เอ็นแคนม่วงพี่แคนม่วง
อย่าเพิ่งพูด
อะไรก็ไม่รู้พี่
บอกมาเลยไม่พูดเลย
อย่าพูดเลย
ปึ๊ก
มองไม่เห็นของ
สามสี่สามสี่
เดี๋ยว
สามสี่
ผมมองไม่เห็นของ
สามสี่ไปสามสี่โอ้
มีเอ็มหนึ่งในเมืองพี่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนของเมือง
สามสี่เหรอ
ใช่พี่สามสี่
โซล่าบ้าง
โอ้พี่บิ๊กผมเก็บของไม่ได้เลยว่ะพี่
อ้าวบ๊ายบาย
เป็นแค่ไวไล
เฮ้ย
บ๊ายบาย
ตายตรงไหนบิ๊ก
สับไรนะหน่อย
ไม่ตายน้องมันตาย
สามสี่สามสี่สามสี่
บอกแล้วหน้าโพสของจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าโพส
พี่สไนหินสองสไนหินสอง
เอาดี
จริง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 
อุ้ยม่วงม่วงม่วง
ตอนหินสองตอนหินสองตอนหินสอง
เฮ้ยยิง
แค่อะไร
โอ้เขาตายยิงให้ตายยิงให้ตาย
ตาย
สวยสวย
ตาย
มีตัวไม่ได้เก็บอ่ะโหล
หินสอง
เร็ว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 
มีตัวไม่ได้เก็บโหลมีตัวไม่ได้เก็บ
มึงยิงคือโล่ไม้ดิเออ
เฮ้ยในรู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 เร็วหน่อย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 ในรู
เอิร์ธมี
ข
ขอโทษครับ
ขวา
ครับเกิดมาเก็บได้
ขวาโอ้จบแล้วไม่มีไอ้ชัดอ่ะพี่บิ๊ก
เฮ้ยยิงเพื่อนน้องปากตังค์ไม่หาพี่บิ๊กเลย
ได้ได้อยู่
เก็บไปสองเก็บไปสองคน
สามนัดเข้าหัวนัดหนึ่งแล้วปั๊มยาไอ้เหี้ยอีกนัดหนึ่งไม่โดนหัว
ไอ้ตามมาตรงนี้ไม่เลยมันไปแล้วไอ้เด็ก
ผมผมรอ
พี่ปิ๊กไม่ได้ทนายหรอกพี่แม่งนิดเร็วมาก
ผมมา
พี ทีเออปล่อยมันเถอะไม่เป็นไรหรอกพี่ได้
ได้ได้แม็กครับพี่แม็กแม็ก
ครับไม่เป็นไร พี ที เอด้วยว่ะไอ้เหี้ย
สปริงมีนะพี่บ้านสปริงมี
เป็นแค่ไว้แล้วแค่อะไรวะ
โอ้โหมาเสียงทีมชาติ
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
เมกาเมกามันสีแดงนะ
ผมนี้ไม่ใช่ต้องเก็บว่ะเก็บนะ
พี่บิ๊กยิงมันตายไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูอ่ะ
คุยมึงไม่ยอมขอลูกหมาไอ้เหี้ย
ผมเอาเอ็มสองร้อยยิงนะ
แค่ยิงโล่แต่ปืนกลก็ไม่ยิงให้กูไม่เข้าใจเหมือนกัน
คุณมันจะไปนิด
แม็กกูก็แพงอะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่เข้าใจจริงๆนะเว้ยแต่เราเป็นอะไรไม่ค่อยยิงโล่ให้คือกูกูได้กันในหรือว่ายังไงกันวะ
แคนอื่นนะพอกูตั้งโล่
แบ่งกัน
โล่กูยับเลยเหี้ย
โล่สีนี่ไม่ต้องยิงยิงเป็นโล่ไม้
แบ่งกัน
ขอบคุณครับ
กูนี่โคตรเบื่อเลยไอ้เหี้ย
กูตั้งโล่สีห้าวิอ่ะ
อย่าพูดนิดนะ
ของกูอ่ะตั้งปุ๊บแตกปั๊บไอ้เหี้ยแคนโฮส
เหมือนแกเราประมาณว่าเอ้ยก็กูก็ไม่ได้กูจะยิงทำไมก็ปล่อยแม่งกูอยู่แล้วเปลืองลูกเปลืองแม็กยิงทำไมกลัวแม็กลงมาสองแม็ก
โม่งปืนนี้เหลืออะไรนัดเดียว
อะไรนะ
ไอ้ก๊อตก๊อตอะ
ไปเหี้ยสามนัดแตกอ่ะสามนัด
เดี๋ยวเดี๋ยววันอังคารก็ปรับแล้วยิงให้พอใจมึงอ่ะ
วันอังคารฟาร์มัสวัตเตอร์ฟักเกอร์มึงเจอกูแม่เย็ด
อ้าววันฟาร์มัสอะพี่
ฟาร์มัสอะไรอ่ะ
พอนั้นหนึ่ง
ฟาร์มัส
เอส
โอ้ฟาร์มัสผมนี่ตั้งมาโคเลย
นั้นหนึ่งนั้นหนึ่งเหลืออะไร
อาโลมา
เหลือเท่าไหร่ครับอ้าวเฮียเบาด้วย
ไอ้เด็กกูยืนมึงยืนตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงมึงคิวตั้งแต่ตรงนั้น
อย่า
กูยิงตรงนั้น
หนึ่งหนึ่งตัวเห็น
เดี๋ยวก็จะตายป่ะลองมาลองมา
เฮ้ยฮิวโก้ทำไมทำงั้นน่ะนี่มันสิ่งก่อสร้าง
พี่พี่อยู่ไหน
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยลองมา
ยิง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 คิววีแซดนะ
เฮ้ยเจอโล่เหล็ก
ถ้ากระบอกเขียวนี่
ยืนยืนยืนเฉยๆดิยิงไม่ถูก
โอ้ยเฮีย
เก๊กโอ้โหระยะดูระยะ
โอ้โห
ปั๊มยาเนี่ยกูถามจริง
เหมือนเล่นเซิร์ฟเถื่อนเลยโดนปืนแร่
พี่เอาหมอยเล็กตอนลงมาด้วย
คล้ายๆเอ้าลงมาแล้วผมไม่ทันแล้ว
จบแล้ว
เฮ้ยกูรำคาญมึงสองคนว่ะไอ้เหี้ยไอ้ออฟก็ทวงชิบหายเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบิ๊กก็มึนจังเลยไม่เอา
เฮ้ยใครเก็บศพกลางถนนไปเนี่ย
ว่ะ
ฮะ
ลำไยลำไย
ตรงไหน
เก็บศพเอเวสกลางถนนไปเนี่ย
เออ
อยู่ครับอยู่
เพื่อนตาย
อยู่นี่ไง
อยู่เลยเนี่ย
ก็เข้าออกใหม่เข้าออกใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
มันบั๊ก
ไอ้สัตว์ไอ้ผ่านผ่านแล้วไอ้เหี้ยต้องเก็บหรอกไม่ต้องเก็บหรอก
โอ้ยปืนเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
จริงๆดิดดิดดิดแล้วเข้ามาใหม่ยิงตายง่ายกว่าอย่างนั้น
อยากได้ยุคแบบว่า สามสิบ จี ซี ใส่กันนะมีบ้างไหมเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย
แล้วเวลามึงยิงเข่ามึงรู้สึกมันตายไวปะล่ะไอ้เหี้ยก็ชุดเต็มอ่ะมันรูดกูกูกดพึกเดียวมันตายเลย
แต่ผมว่า
พี่ไม่คิดหรอกเวลามันใช้แล้วดัก
บอกว่าพลัง
คิดหรอกไอ้เหี้ย
พลังมันสู้ฮันนี่น้ำไม่ได้พี่สกากอตเงี้ย
กูชักไม่อยากเล่นตอนไหนเลยว่ะไอ้เหี้ยกูไปเล่นสกากอตดีกว่า
เอ อความแม่นมันไม่ได้ว่ะ
มันไม่ไม่ได้ ถ้ามึงเจอยุคสกากอตนี้นะไอสัตว์เอาลงแข่งนะโอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้ไม้ขาวนี่
โอ้โหสกาก
ไอ้ไม้ขาวยังไงก็สู้ตอนนี้ไม่ได้กูว่าตอนนี้โหดสัตว์
ตอนนี้โหดโหดเกิน
เพราะตอนนี้หมวกรีเวลมากกว่าไอ้เหี้ยยังยังร้องเลยอะ